ถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะต้องหาคู่มั่น ฉีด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  เขาคนนี้เหรอเนี่ยเป็นเจ้าชายของฉันโอ้โหฉันจะต้องปรุงยาจับผู้ชายซะก่อน เขาผู้นี้นี่แหละจะต้องแต่งงานกับฉัน <laughs> โอ้มรักกรีมรักกรีมรักกรี อัพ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  แค่จูบพิษเท่านั้นก็จะทำให้เธอเนี่ยกลับสู่ร่างมนุษย์แล้ว มามามาจุ๊บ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 โอ้โห ปากเหม็นมากเลยยายแก่เนี่ย ไม่ เชิญไปต่อตามสบายเลยนะยะ และเธอจะต้องเสียใจ อะไรนะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Witch's Pranks Frog's Fortune นะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมไขปริศนาให้เราเนี่ยนะคะ ช่วยเจ้าชายกบหนีรอดจากการแต่งงานของแม่มดนะคะ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ โอเค และตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าเราจะต้องค้นหาไขปริศนาให้ได้นะคะ ว่ามีอะไรเนี่ยให้เราแตะแบบว่าเก็บเอาไป ได้บ้าง รู้สึกว่าเมย์แตะช้อนได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็เก็บเลย อันนี้ก็จะเป็นช้อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองสำรวจดูต่อเลยละกัน เก็บเข้ากระเป๋าเลย โอ้โห มีแมงสาบด้วย และตรงนี้มีอะไรอ่ะ กระดาษนะคะ เฮ้ย กระดาษมาอะไรอยู่ตรงนี้ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย เดี๋ยวเราจะเปิดยังไงอ่ะ ไม่เปิดไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวลองขอสำรวจใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ขอเปิดดูอีกครั้ง ต้องใช้ของในอุปกรณ์ในกระเป๋าด้วยหรือเปล่า งัดเลย อ๋อ ต้องใช้ช้อนนะคะ มาแงะนะคะ นี่ เราก็เก็บเลย รู้สึกว่าตรงนี้มีของซ่อนนะคะ และมีกระดาษด้วย และก็มีชิ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเมย์เก็บเข้ากระเป๋าก่อนเลย โอเค เราก็ค้นหาของเจอแล้วขอดูของในกระเป๋าก่อน อันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะต้องหาให้ครบ3ชิ้นนะคะ อันนี้เราได้1ชิ้นแล้วนะคะ ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย น่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ซ่อมมานะคะ โอเค ตรงนี้ล่ะ รู้สึกว่ามีโครงกระดูกนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอลองสำรวจดู เดี๋ยว อันนี้ใช้ได้ปะซ่อม ไปแงะดูสิ อ๋อ เกี่ยวนะคะ เกี่ยวโครงกระดูกนะคะ โอ้โห เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วมีอะไร น่าตัวนี้น่าจะเป็น ปลอกคอนะคะ อ๋อ เป็นหมา โครงกระดูกหมาตายแล้วนะคะ อันนี้เมย์ก็เก็บปลอกคอหมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค รู้สึกว่าตรงนี้มีคันโยกนะคะ เมย์อยากจะเปิดกรงอ่ะ ลองดูซิ เอา อันนี้ละกัน เชือกนะคะ ปลอกคอนะคะ ลองมาดูดิ ได้ปะ เดี๋ยวเมย์ขอลองก่อนละกัน เกี่ยวมาดูดิ วิได้ด้วย ดึงโยกเลยชวบโอ้โห กรงเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้กรงเปิดแล้ว รู้สึกว่ายังมีอีก2กรงนะคะ อันนี้จะเลือกกรงไหนก่อนดีล่ะ เดี๋ยวเมย์ขอลองสำรวจกรงนี้ละกัน เอ๊ะ เหมือนเห็นมีอะไรแบบว่าขยับขยุกขยิกนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ โอเค ขอดูหน่อยละกัน
โอ้ยช่วยผมหน่อยเถอะครับ ผมไม่อยากจะแต่งงานกับแม่มดปากเหม็น พยายามที่จะจูบผมนะครับ โอ้ช่วยผมทีอยากได้อะไรผมก็จะให้นะครับ
รู้สึกว่าเจ้าชายกบเนี่ยนะคะ ถูกขังอยู่ในลูกแก้ว และถ้าเราเนี่ยนะคะอยากจะช่วยเจ้าชายกบนะคะ ก็ต้องไขปริศนาเก็บของให้ครบนะคะ ขอดูคันโยกนี้ก่อน ว่าจะเปิดอีกกรงหนึ่งได้หรือเปล่านะคะ วิเหมือนกับว่าหัวคันโยกหายไปหนึ่งนะคะ และอันนี้ล่ะ วิอันนี้เปิดได้ด้วย อ๋อกรงนี้เปิดได้นะคะอุ้ย อย่าบอกนะ เป็นเจ้าหญิงอะ โอ้โห ถูกขังตายคาที่เลยนะคะ เพราะว่าสวยเกินไปแม่มดอิจฉานะคะ ในกระเป๋ามีอะไร อันนี้เมย์ก็ลองสำรวจดูนะคะ รู้สึกว่าจะมีแป้งนะคะ และชิ้นส่วนสามเหลี่ยมนะคะ และ มีอะไรอีกปะ อันนี้เมย์ขอจิ้มแหลกเลยละกัน อุ๊ย อันนี้ล่ะ อุ๊ย คนนี้เป็นนางสาวไทยนะคะ เจอช่องลับด้วยนะคะนี้ โอ้เราก็ได้ชิ้นส่วนสามเหลี่ยมครบแล้วนะคะ และมีอะไรอีกไหมเนี่ย รู้สึกว่า จะต้องลองไปดูที่อื่นดูนะคะ ว่ามีอะไรให้เราไขปริศนาอีก เอ๊ะอันนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ อันนี้เมย์กดมารู้สึกว่าอันนี้เมย์ก็เอาสามเหลี่ยมใส่เข้าไป โชะพอดีนะคะ แต่ว่ามั่วซั่วยังไงก็ไม่รู้ ให้เราทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเมย์ลองก่อน
อ๋อ รู้สึกว่าจะให้เราต่อจิ๊กซอว์นะคะ ให้แบบว่าตรงกับรูปภาพนะคะ ที่เขาให้มา โอเค เดี๋ยวเมย์ขอลองต่อกัน เลยละกันนะคะ อันนี้ปะอันนี้ก็คือส่วนหัวนะ โอ้โหแบบต่อมั่วมากเลยนะอันนี้ชวับนี่ใช่ปะอันนี้น่าจะใช่นะ อันนี้ส่วนหัวใช่นะคะอันนี้มีแสงด้วยอะ แสงถ้าขึ้นแสงนี่ก็คือว่าถูกต้องเหรอนี่อันนี้เมย์ก็ต่อไม่เห็นขึ้นแสงเลย อันนี้ก็ลองต่อให้แบบว่า ให้เสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเมย์ขอดูก่อนเจ้าชายกบจะออกมาเลยหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เดี๋ยว ไหนขอดูก่อนอันนี้จะต้องต่อให้ตรงภาพนะคะชวับนี่ได้ละโอเคต่อไป อันนี้ล่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนตัวนะคะส่วนลำตัวประมาณนี้นะคะ ชวับ โอเค อันนี้ก็แบบว่าเราต่อแบบว่าให้แบบว่าให้ตรงกับภาพอันนี้น่าจะตรงนี้ได้นะอันนั้นส่วนหางมันก็ต้องอยู่ตรงด้านท้ายๆหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเมย์ค่อยๆขยับเปลี่ยนละกันอันนี้เริ่มแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะสีเขียวเนี่ยงูเขียวเนี่ย โอเค เราจะต้องแบบว่าเริ่มจากส่วนหัว นี่ตรงนี้ แตะเราไม่ค่อยจะไปสักเท่าไหร่เลยนะคะอันนี้ดูดิ โอเคแตะไม่ยอมไปสักที แล้วนี้ล่ะ อันนี้ได้นะคะ แล้วต่อไป ตรงนี้ล่ะ ช่วงชวับ จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นคู่อ่ะมันตีสีอ่ะมันจะต้องต่อตรงกลางๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยับไปแล้วกัน ตรงนี้ เอาส่วนตรงนี้แล้วกันเนาะขยับมาตรงนี้ อันนั้นก็น่าจะเป็นแบบเริ่มเล็กลงน่าจะเป็นส่วนท้ายๆหางแล้วนะคะ โอเคแล้วตรงนี้ล่ะสีเขียวต้องไปอยู่ด้านสีเขียวเนาะเดี๋ยวเราจะขยับให้ไปอยู่ทางด้านเจ้าตัวงูเขียวนะคะอันนี้อันก็เริ่มขยับละเอาสีส้มมา อันนี้ปรับเปลี่ยนชวับตรงนี้ ยังไม่ตรงภาพนะคะโอเค ต้องอันนี้นี่อุ๊ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะดูสิอันนี้ก็เป็นงูสีส้มนะคะอันนี้โอเคเดี๋ยวเราก็อันนี้ก็น่าจะอยู่ระหว่างกลางอันนี้หางเขียวนะคะอุ๊ยเริ่มได้แล้วนะคะโอเค อันนี้น่าจะเป็นส่วนหาง นี่เดี๋ยวเราก็สลับเปลี่ยนจากตรง นี้ตรงกลางนะคะอันนี้ต้องอยู่ระหว่างกลางนะ อันนี้น่าจะเป็นหางท้ายๆหน่อยโอเค เดี๋ยวเอาตรงนี้ละกัน ชวับนี่ เริ่มเป็นตัวแล้วนะคะโอ้โหเป็นงูที่ยาวมากแล้วเดี๋ยวเราก็เอาตรงนี้ตรงกลางนะคะมาสลับกัน แต่ไม่ค่อยจะไปสักเท่าไหร่เลยนะคะ โอเคเป็นไงวิ สีส้มนี่เสร็จละตรงนั้นคือเอาแล้วส่วนหางล่ะส่วนหางอยู่ไหนอะหางขาดนะคะตรงนี้นี่ไง
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็รู้สึกว่าสีส้มนี่ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ไอ้เจ้างูสีส้มนี่ ต่อไปก็เป็นสีเขียวนะคะอันนี้ งูเขียว เดี๋ยวเราก็ต่อลำตัวนะคะ จะต้องสลับตรงนี้ โอเค อันนี้ก็คือส่วนหาง และนี่ก็คือส่วนหัว ลำคอนะคะ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวนะเจ้าชายกบ เราจะช่วยเจ้าชายกบให้ได้นะคะ โอเค สลับตรงนี้ ชวับ นี่ และตรงนี้ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ประตูเปิดนะคะ ในที่สุดประตูเปิดแล้ว
ช่วยฉันหน่อยครับ ผมไม่อยากจูบกับแม่มดช่วยกับผมหน่อยนะครับ
โอ้โห เราก็อยากจะช่วยนะคะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ลองไปหาดู ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ของห้องแม่มดนะ เดี๋ยวเราก็ลองเข้าไปดูดีกว่า เราจะต้องช่วยเจ้าชายกบให้ได้ เพื่อที่จะไม่ต้องแต่งงานกับแม่มดนะคะ อันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นดวงตา นี่กระจกเหรอ นี่คือกระจกวิเศษใช่ไหม ให้เราลองสำรวจ เอ๊ะ เราเข้าไปไม่ได้อะทำไมอะไม่ให้สำรวจเหรอ อ๋อ ต้องไขปริศนานะคะอันนี้ โอเค รู้สึกว่าชิ้นส่วนหายไป คือกรอบรูปใช่ไหม อันนี้คือกรอบรูปปะ น่าจะใช่นะคะ โอเค และในตู้ปลานี้ล่ะ มีอะไร อุ้ย รู้สึกว่าตรงนี้มีของด้วยนะคะ เก็บเลย
ช่วยผมด้วยครับโอ้แม่มดใจร้ายเอาผมมาขังอยู่ในนี้หลักมีปริญญาจะมาคอยกินกบน่ารักอยากผมมาครับช่วยผมด้วยครับ
รู้สึกว่า น่าสงสารเจ้ากบน้อยนะคะ ถูกปริญญาแบบว่าจ้องจะกินนะคะ ดูดิ
เพื่อนจะเอาตรงไหนดีอ่ะ ฉันจะเอาส่วนหัวดีหรือจะส่วนขาดีหรือว่า โอ้แต่ถ้าเกิดพวกแกกินแล้วอ่ะฉันขอมงกุฎนะ ฉันอยากเป็นเจ้าชายปาปริญญาน่ะ โอ้ช่วยผมด้วยครับกลัวกลัว อยากออกไปจากที่นี่ครับ
โอ้โห น่าสงสารเจ้ากบ มากๆเลยนะคะ ถูกขังในลูกแก้วและก็ล้อมรอบด้วยเจ้าปลาปริญญาเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่จะจ้องกินนะคะ น่าสงสารจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดู part หน้านะคะ ว่าเมย์เนี่ยจะช่วยเจ้าชาย กบทุกตัวได้หรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ